ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านวันนี้ ออกต่อนกครับ ตอนเช้าๆอย่างไรก็ว่าเช้าบันไดแล้วครับ สวัสดีคุณพ่อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ น้องนุ่ง วันนี้เอา เจ้าอ่างออกมาหาประสบการณ์ดีครับ ออกมาหารอบครับผม ตอนเช้านี่ใส่แถวใกล้ๆก็ได้ครับผมไม่ต้องไปใส่ไกลบันไดก็ได้ครับ ใส่แบบขาดบ่ถึงก็ได้ครับ นกลงกินแถว แถวถนนแถว นี่แหละครับในแถวนี่แหละ บินลงกินต่ำๆครับผม เอา มาครับเจ้าอ่างครับ ครับผมเพียดประมาณนี้แหละ <laughs> ผมว่าเพียดหลายดอกครับผม ขันหาเบไม่ เอา ว่ากันครับจักหน่อย <laughs> ผู้กองเกียรติจะออกมาอยู่ครับ ประชันกันเรื่อยครับผมอาจารย์ทุกท่าน ตัวนี้ก็น่าเหมาะอยู่ครับเนี่ย ดอนนี่ ใกล้ๆครับสายตา แล่นท่านอยู่ดอก <laughs> เวลาศัตรูเขาแล่นแล่นเลยแหละอาจารย์ เอา ใส่เบิ่งครับ ว่าสิเป็นแนวใดมื้อนี้หมานบ่หมานบ่เป็นหยังครับ ว่าได้ได้ออกรอบ ออกตอนนกได้ฟังเสียงนกครับผม ครับใส่แล้วครับนี่ ต้นกระเดา มีมดแดงพร้อมอาจารย์แต่ว่า เสียงเล็กน้อยครับแต่แต่เช้างาใดมันบ่มีก็ ใส่ได้แต่ว่าเสี่ยงครับ งาใดมัน บ่มีหั่งอย่าไปต้องมันครับก็สังเกตอากาศนำครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้ใส่ดอกอาจารย์แต่ว่าผมก็ดื้อ ดื้อใส่นะ อะประมาณนี้ครับผมอาจารย์ นกสิลงกินแถวนี้ครับตอนเช้าบินต่ำๆเลยอาจารย์ เอา ไป มันหมานมันหมานครับ <laughs> น้ำหมอกก็มีเด้อาจารย์เนี่ย น้ำค้างอ่ะน้ำหมอกอ่ะ อ๋อ ยังข้างนกอยู่นอนี่ปึ๊บปึ๊บ ผมดีจอบอยู่แถวนั้นแหละครับอ่ะ เดี๋ยวมาไกลๆถ้ามันดิ้น เดี๋ยวมาไกลๆถ้านกดิ้นก็แสดงว่ามดแดงก็ฟ้าวเอาลงแล้วครับ คันแล้วครับผม เจ้าอ่าง ก็พยายาม หาไม้ที่ บ่ซ้ำครับอันซ้ำไปนกมันรู้เสียงกันครับอาจารย์อาจารย์ พยายามหาไม้ที่ว่า บ่ค่อย คนบ่ค่อยไปใส่นะครับบ่ค่อยกวน การขันจังซี่ก็สบายใจได้ครับ ถ้ามันขันจังซี่ แสดงว่าบ่มี บ่มีเอ่อมดแดงเข้าไปกวนมันครับ <coughs> เอ้า รอเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับ ครับมาฮอดมาถึงผู้วางเกียรติมันก็ใส่ใกล้นะครับนี่ ใกล้ถนนที่ถนนนะครับ เอามาเคาะสนิมน้ำนะครับนก บ่ได้ออกโดนมันเพิ่นว่า ไปแล้วไปแล้ว นกยังล่ะนี่ ดอนนี่ก็ตีว่าแตกแล้วอาจารย์ ขันไล่หลายครับในดอนนี่ ขันโยนเหรอครับขันโยนอยู่ครับ เรียกครับ นี่ตัวด้วยตัวมึน เข่าบ่น้อ เอา เขาว่าเขาก็สิได้รู้กันละมื้อนี้เช้านี้ เรียกครับ เอาเอื้อนเอาลูก เจ้าอ้างเอื้อนเอาครับ อ้าวคู่ครับคู่ครับ เจ้าอ้างคู่ครับ เอาเข้าห่วมแล้วอาจารย์ เข้าห่วมแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ลงครับลง ลงลงดินก่อนครับ เอาได้ฟังแล้วครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปไหม อาจารย์ไปก่อนครับผม ได้ฟังเสียงคู่แล้วครับตอนเช้า ครับ คู่สู่ดีอยู่ครับ นกต่อเลยครับแต่ว่านกป่าเนี่ยบ่ค่อยสู่ครับ แสดงว่า บ่กล้าเข้าห่วมครับเข้าห่วมอยู่ครับอาจารย์มันยัง บ่เข้าถึงเนื้อถึงตัวปานใด เฮ็ด เรียกเอาจนนกป่า บ่สู้แล้วครับบอกแล้วก็ได้ นะครับ เอาใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่แล้วมึงจะค้อนครับ ใส่ ต่ำๆเอาเสียงมดแดงครับมื้อนี้ ใส่ต้นที่มีมดแดงอย่างดีเลย ครับผมอาจารย์ทุกท่าน หมานแล้วครับบาดนี้ ใส่หิมดอนครับริมดอน ผู้กองเกียรติก็นี่แหละครับ
อ่าใช่ป่ะ
ผมบ่กล้าเบิ่งเลยเด้อครับนี่ให้ผู้กองเกียรติเพิ่นเบิ่งเหยียบเราสร้างเพิ่นว่า เต้น
เป็นทางนี้กลับขึ้นมาปรับปรับเลย
แต่ว่า โตตัวข้างในผัดผัดเป็นคารมเนาะ
แม่น
โอ้เสียง
ตัวนี้บินมาข้างบนทางทิศเหนือ บินมาต่ำๆ
นี่นกผมคู่
โอ้เก่าแล้ว อ้างตลอด ปวดอ่ะปวด ปวด
อ่า
อ้าวโอเค
เอา โอเคครับผมหมานแล้วบัดนี้
สันถุง
สันถุงบินวนๆอยู่ครับนกป่าแต่เพราะมัน
ปลามันอยากไม่เหยียบอีกแล้ว
เอาเอาซ้ำนี่ละโอ้ยดินอีหลีครับ ครับ มาเบิ่งกันแล้วครับบัดนี้ นี่แหละครับไม้ซอง เพิ่นเพิ่นสี่บอกผมว่าใส่จุดนี้ละ หาง หางสั้นจีดีอาจารย์
<laughs>
<laughs>
สั้น ที่ที่เอาเพื่อเพื่ออยู่
ที่แรกว่ามันสิบ่เอายันตื่นป่า ก็ คือเก่าครับ ในอาจารย์ คันได้แน่ก็ว่าฝีมือเนาะคันบ่ได้แน่ว่าโอ้ย
อ่า
ใส่บ่อันนั้น
ฝีมือฝีมือเอา
เออ
หางสั้นเพอเวอร์ ปึ๊บปึ๊บเอาลงมาด้วยความรวดเร็ว ปึ๊บปึ๊บปาดทั่ว
คนหนุ่มอยู่ครับอาจารย์เอาลงได้อยู่
โอ้
เป็นจังได
คือทุ่งตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่
อืม
เสียงเกิดที่กลางพุ่นละผมว่า
อ่า
ว่านะว่านะ
เขียนซอมีอยู่ตอนนี้
นี่มีเขียนซอมีพิเศษอยู่
ครับ อ่าพริกพริกกะแดงอยู่ครับแดงล่ำๆครับผม ตัวใหญ่เติบละกำเต็ม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขาเบิ่งดูกำเต็มมอ
กำเต็มมือจุลูครับ
ขาก็ใหญ่เติบ จากยาวหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง
แต่ว่าก็กลมอยู่นะครับบ่แหลมดอกเขียนซอหลัง ต่อกันอยู่ดอก อะ
ต่อต่อเอา
หัวกะหัวคือเป็นจังซี่นี่ หัวมีเสียนซอ
<laughs>
อาจารย์
หัวหัวมันเป็นซอมีสักไล่สักไล่
ผมกับในผม ผม ผมกับเจ้าอ่างเลยอาจารย์ ก็ มันแล้วครับวันนี้โอ้ยส่วนสิมันได้ก็เปลี่ยนค้อนซองไงครับ ป้าบักซีดาผู้ซอยบ้านกุดบังเครือนะครับผมขออนุญาตถ่ายทำ
<laughs>
<laughs> เอาโอ้ยยังครับฟอบักซีดาเพิ่น โอ้ย
โอ้คน
ตัวคาร่มอยู่ในนี่เนาะครับนี่คาร่ม
แมนแมน
นา นาเก็บอยู่คาร่มนี่
น่าติดตาม
กันตัวนี้บ่มาเหยียบก้อนนี่ครับนี่
ตัวนี้เร็วๆมาต่ำๆได้นี่
เออเสียมซอยอยู่หัวอาจารย์เอ้ยมันมันครับมันหนึ่งแต้มครับผม
ใจขนาดเลย
ผมดีจบคลิปเลยอาจารย์มาดี
<laughs> เอาเอา
พ่อประมาณแล้วครับผมอ่ะสร้างต่อยกับเจ้าอ่างตลอดครับ จะสิอ่างตลอดบ่ตลอดแต่ว่ามัน <laughs> มัน ก็ถือว่านั่นแหละครับถือว่าตลอดแหละอาจารย์ตลอดสำหรับผมนะ อ่า อาจารย์บ่ค่อยได้ฟังน้ำผมหรอกแต่ว่าเดี๋ยวสักมื้อนึงมันแจกาหน้าบาน ผมก็ดี ให้ฟังเสียงนะครับรุ่นไปน้ำกันครับผมอ่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับผม